โปรดสแกน QR Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 แรม 12 ค่ำ เดือน 8 ปีมะเส็ง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คุณไม่ค่อยอดทนกับงานหนัก เรียกว่าหนักไม่เอาเบาไม่สู้ แต่งานที่เกี่ยวกับความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ศิลปิน หรืองานที่ใช้วาจา วาทศิลป์ จะก้าวหน้าโดดเด่นดีมาก การเงิน การเงินในวันนี้คงต้องเหน็ดเหนื่อย ปวดหัว เพราะจะมีความติดขัด ชักหน้าไม่ถึงหลัง ทั้งรายจ่ายประจำและรายจ่ายจรประดังประเดเข้ามา วันนี้ระวังการถูกโกง หรือถูกยืมเงินแล้วไม่ได้คืน หรืออาจต้องแบกหน้าไปยืมเงินจากผู้อื่น ซึ่งมักจะไม่สมหวัง ความรักและครอบครัว คนโสด มีเกณฑ์ได้พบรักกับชาวต่างชาติต่างภาษา แต่เป็นความรักที่ต้องแข่งขันแย่งชิง ยังไงก็อย่าเพิ่งท้อ เพราะคุณจะมีภาษีที่ดีกว่าคู่แข่ง คนมีครอบครัว คนรักของคุณอาจต้องเดินทางไกล ส่วนคนที่คุยกันอยู่ ให้เพิ่มความอ่อนโยนเข้าไปในความสัมพันธ์ด้วยจึงจะดี สีมงคล สีดำ สีม่วงเข้ม สีน้ำเงิน เสริมการหมุนเงินคล่องมือ มีโชคลาภ มรดก กำไรจากการค้าขาย ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความอดทน เข้มแข็งกล้าหาญ เวลามงคล 1:30 น.ถึง 3 น.คนเกิดวันจันทร์ การงาน งานที่ตั้งเป้าหมายไว้ วันนี้อาจต้องรอไปก่อน คุณมีเกณฑ์ต้องปวดหัว หรือผิดหวังในงานที่ทำอยู่ อาจยังไม่ได้เลื่อนขั้นตามหวัง หรือบางคนอาจถูกให้ออกจากงาน และควรระวัง อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวก้าวก่ายหน้าที่งานของผู้อื่น เพราะจะมีแต่เสีย และยังไม่ควรเริ่มงานใหม่ๆในวันนี้ การเงิน เงินมีเข้ามาเรื่อยๆ แต่อาจไม่ได้เป็นกอบเป็นกำ วันนี้ไม่เหมาะกับการใช้วิธีที่ไม่สุจริตในการหาเงิน เพราะจะเป็นทุกขลาภ คุณไม่มีดวงในการเสี่ยงโชค หากมีปัญหาการเงิน วันนี้จะคลี่คลายได้ลงตัว ความรักและครอบครัว คู่รักช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัว รักและเห็นใจกัน มีความสุขดี บางคู่จะได้บุตรตามที่หวัง คนโสดก็มีเกณฑ์ได้พบรักแบบถูกใจกัน แต่ต่างฝ่ายต่างยังสงวนท่าทีกันอยู่ สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน เสริมสุขภาพกายผ่องใส จิตใจร่มเย็น ชีวิตราบรื่น ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความอดทน เข้มแข็งกล้าหาญ เวลามงคล 10:30 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันอังคาร การงาน คุณต้องเตรียมความพร้อมในงานที่ทำอยู่ การปรับตัวให้ทันต่อโลก จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในงานได้ง่ายขึ้น ระบบงาน หรือซอฟต์แวร์ที่ใช้อยู่ อาจมีการอัปเดต หรือปรับเปลี่ยนในไม่ช้า ควรเตรียมตัวเรียนรู้ไว้ล่วงหน้า เพื่อไม่ให้การทำงานสะดุด และเพื่อแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัว การเงิน มีเกณฑ์ได้รับเงินปันผล หรือผลตอบแทนจากการลงทุนในด้านต่างๆ บางคนจะได้รับความช่วยเหลือทางการเงิน ที่ขอสินเชื่ออยู่ ก็จะผ่านอย่างง่ายดาย ให้แบ่งเงินบางส่วนทำบุญ ก็จะเป็นเสบียงให้กับคุณในภายหน้าได้ ความรักและครอบครัว คุณเสน่ห์แรง ไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่แล้ว และมักมีเกณฑ์หวานเสน่ห์จนได้เรื่อง ระวังการไปหลงรักคนที่มีเจ้าของ เพราะปัญหาจะตามมาอีกมาก แต่ความท้าทาย การต้องแย่งชิง มักจะเป็นเรื่องหอมหวานสำหรับคุณ สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมอำนาจอิทธิพล ความน่าเกรงขามและเด็ดขาด ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความโดดเด่น ชื่อเสียง เติบโตรุ่งเรือง เวลามงคล 19:30 น.ถึง 21 น.คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน หากคุณอยู่ในตำแหน่งที่ต้องประสานงานระหว่างหลายฝ่าย วันนี้จะมีความขัดแย้งย่อยเกิดขึ้นบ่อยครั้ง คุณต้องอาศัยท่าทีสุขุม พูดให้น้อยแต่ตรงจุด และไม่เลือกข้างอย่างชัดเจนจนเกินไป ความสามารถในการรับฟัง และประเมินสถานการณ์อย่างรอบด้าน จะช่วยให้คุณรักษาความสัมพันธ์ และรักษาความไว้วางใจได้ดี การเงิน ในบางกรณี การตัดสินใจลาออกจากสภาพแวดล้อมทางการเงินที่สร้างแต่ความเครียด เช่น งานที่รายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่าย หรือหุ้นส่วนที่ไม่โปร่งใส ถึงแม้จะรู้สึกเสียดายสิ่งที่ลงทุนไป แต่การก้าวออกมาจะช่วยให้คุณมีพื้นที่หายใจ และคิดใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความรักและครอบครัว แม้จะมีโอกาสทางความรักเข้ามา แต่คนโสดควรเลือกด้วยความรอบคอบ เพราะบางความสัมพันธ์อาจนำมาซึ่งความเหนื่อยใจ มากกว่าความสุขที่คาดหวังไว้ คนมีคู่ควรพูดคุยกันในเชิงลึก อย่าปล่อยให้ความเกรงใจบดบังความต้องการจริงๆ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมโชคทางการเงิน เงินคล่องมือ กำไรจากการลงทุน ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมสุขภาพแข็งแรง และความเบิกบานใจ เวลามงคล 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน งานของคุณเริ่มขยับตัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทั้งความสามารถของคุณเองและความมั่นคง ทำให้มีความเชื่อถือในตัวคุณจากคนรอบข้างมากขึ้น คุณเป็นเหมือนผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนในองค์กร และคุณอาจจะเริ่มขยับจากลูกจ้าง ไปเป็นเจ้าของกิจการเอง การเงิน สำหรับคุณแล้ว เงินทองนั้นไม่ได้หายากอย่างคนอื่น เพียงแต่คุณต้องขยัน และรู้จักบริหารการเงิน งานที่ต้องใช้ทักษะในการหมุนเงิน จะทำเงินให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว ความผูกพันทางใจ อาจพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้นได้ในอนาคต คนโสดควรเปิดโอกาสให้ตนเองได้รู้จักผู้คน โดยเฉพาะในงานกลุ่ม หรือกิจกรรมชุมชน คนมีคู่จะมีช่วงเวลาน่าประทับใจร่วมกัน อาจเป็นการทบทวนความทรงจำดีๆที่เคยมีร่วมกัน สุขภาพโดยรวมยังปกติ แต่ควรระวังอาการล้าเรื้อรัง จากการพักผ่อนไม่เพียงพอ สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมความเชื่อฟังของบริวาร และความช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความเคารพนับถือ โชคลาภ และความเป็นมงคลในชีวิต เวลามงคล 18 นาฬิกา ถึง 19 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน การทำงานวันนี้อาจรู้สึกว่าเดินหน้าได้ช้า เพราะมีรายละเอียดต้องเรียนรู้มาก หรือมีเงื่อนไขที่ยังไม่ชัดเจน แต่ไม่ควรรีบเร่ง หรือลัดขั้นตอน หากคุณอยู่ในช่วงฝึกงาน หรือเพิ่งเริ่มโปรเจกต์ใหม่ ให้ใช้เวลาสร้างความเข้าใจอย่างจริงจัง งานที่ทำด้วยความตั้งใจ แม้ยังไม่เห็นผลทันที จะกลายเป็นใบเบิกทางสำคัญในอนาคตอันใกล้ การเงิน วันนี้จะมีการประเมินสถานะทางการเงินอย่างไม่อ้อมค้อม คุณอาจต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่บังคับให้ประหยัดจริงจัง หรือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้จ่ายให้ตรงกับความเป็นจริงมากขึ้น ไม่ควรหลอกตัวเอง หรือยืมเงินเพื่อใช้จ่ายเกินตัว ความเข้มงวดในวันนี้ จะกลายเป็นอิสระทางการเงินในวันหน้า หากคุณกล้าตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกอย่างจริงใจ ความรักและครอบครัว ความรักที่เกิดในวันนี้กับคนโสด จะมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่ถูกใจ ในงานบุญงานกุศล หรืองานจิตอาสาทำความดี ซึ่งจะถูกใจกันด้วยความดีของกันและกัน หากคนที่คุณพบมีอาชีพครู อาจารย์ หมอ ก็ขอให้สานสัมพันธ์ต่อได้เลย ส่วนคนมีครอบครัว วันนี้อาจมีการท่องเที่ยวหรือทำบุญร่วมกัน สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมอำนาจวาสนา บารมี มีคนเคารพยำเกรง ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานประสบความสำเร็จ เวลามงคล 6 นาฬิกา ถึง 7 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน เอาแต่คิดคิดฝันฝัน งานก็คงไม่สามารถสำเร็จหรือเป็นรูปธรรมได้ ให้ก้าวออกมาเสนอไอเดียของตัวเองอย่างมั่นใจ คุณจะพบว่าความสำเร็จนั้นไม่ได้อยู่ไกลอย่างที่คิด ให้เพิ่มความกระตือรือร้น และความกล้าขึ้นอีกสักหน่อย การเงิน หาเงินยาก และมักจะต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมและเท่าทันคนจึงจะได้เงิน ระวังการถูกเอาเปรียบทางการเงิน บริวารคดโกง คอร์รัปชัน ระวังการเล่นแชร์ มันนี่เกม ที่คุณจะเสียท่า หมดเงินไปอย่างไม่ได้คืน ความรักและครอบครัว ครอบครัวจะมีการสังสรรค์ เฉลิมฉลองในงานมงคล หรือข่าวดีที่เกิดในครอบครัว คู่ที่คบกันมานาน มีเกณฑ์ได้สู่ขอหรือเข้าพิธีวิวาห์ คนโสดอาจได้พบรักกับคนที่ครอบครัวแนะนำมาให้ สีมงคล สีเขียว เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา ทิศมงคล ทิศเหนือ ส่งเสริมด้านความรัก ครอบครัวมีความสุข มีความสามัคคีกลมเกลียว เวลามงคล 22:30 น.ถึง 24 นาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน จะเกิดความสำเร็จแบบพลิกล็อก ชนิดที่ทำให้ชีวิตของคุณพลิกผันไปในทางที่ดีได้อย่างรวดเร็ว อาจจะได้งานที่ดีแบบไม่คาดฝัน เป็นงานที่มั่นคงและทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น คุณมีโชคทางด้านการงาน ขอให้ใช้ให้เป็นประโยชน์ อย่าปล่อยให้โอกาสดีหลุดลอยไป การเงิน วันนี้คุณอาจมีรายจ่ายเพื่อดูแลครอบครัวหรือทรัพย์สิน ซึ่งแม้จะไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่ควรมีระบบจัดการที่ไม่ส่งผลต่อกระแสเงินสดหลัก หากคุณค้าขาย ให้ระวังการขาดทุนสะสม จากการไม่แยกต้นทุน ส่วนพนักงานออฟฟิศควรทบทวนสัญญาประกัน หรือเงินสำรองในยามฉุกเฉินไว้ด้วย ความรักและครอบครัว ครอบครัวมั่นคง มีความสุขร่วมกัน คุณมีความเป็นผู้นำ และทำงานหนักเพื่อครอบครัวเสมอ คนโสด สนใจการทำงานหาเงินทองไว้ เพื่อสร้างครอบครัวในอนาคต มากกว่าการตามหาคนรัก สีมงคล สีส้ม สีแสด ส่งเสริมด้านสุขภาพที่ดี ความปลอดภัย และความปลอดโปร่งใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ เวลามงคล 22:30 น.ถึง 24 น.